ข่าวล้ำ การลงโทษทางแพ่งถึง 264 ล้านบาทต่อ 17 รายผู้ถือหุ้นกรรมการของ ECF ทำให้เกิดความตื่นเต้นในตลาดหลักทรัพย์ไทย กลต.ประกาศลงโทษทางแพ่งต่อ 17 ราย ผู้กระทำความผิดในการสร้างราคาหรือปริมาณหุ้นของบริษัท ECF จำนวนเงินรวมถึง 264 ล้านบาท และมีการห้ามซื้อขายหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้ารวมถึงการห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหาร เริ่มจากการตรวจสอบข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ไทยระหว่างปี 2561 ถึง 2562 พบว่ามีการเชือดหุ้น ECF ที่มีความสัมพันธ์กันในทางส่วนตัว หรือผ่านการเชื่อมโยงกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคาหรือปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ ผู้กระทำความผิด 17 ราย ซึ่งรวมถึงผู้ถือหุ้นและกรรมการของ ECF ได้แก่ นางสาวธัญรัตน์ นายกิติพัฒน์ นายวัลลภ นายคนึงนิต นางวาสนา นางสาวทัศนี นางสาวสุนี นายธิติกร นายสราวุธ นางสุจิต นายไกรวุฒิ นางเอมอน นายประสบพสุข นายธนฤทธิ์ นางสาวอัชราพร และนายพุทธิธร การกระทำของกลุ่มผู้กระทำผิดนี้ได้แบ่งหน้าที่กันในการสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายหุ้น ECF ในลักษณะที่ทำให้ราคาหรือปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ผิดไปจากสภาพปกติของตลาด โดยมีการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นในลักษณะต่อเนื่องกัน และมีการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการกระทำดังกล่าว มีการแบ่งช่วงเกิดเหตุเป็น 3 ช่วงตามกรณี ซึ่งผู้กระทำความผิดได้ร่วมกันโดยแบ่งหน้าที่กันในการสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายหุ้น ECF และมีการส่งคำสั่งซื้อขายในลักษณะที่ทำให้บุคคลเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคาหลักทรัพย์ ช่วงเกิดเหตุที่ 1 ระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม 2560 ถึงวันที่ 21 ธันวาคม 2560 ผู้กระทำความผิด 16 รายได้ร่วมกันโดยแบ่งหน้าที่กันในการสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายหุ้น ECF ช่วงเกิดเหตุที่ 2 ระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม 2560 ถึงวันที่ 23 เมษายน 2561 ผู้กระทำผิด 15 รายได้ร่วมกันในการสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายหุ้น ECF โดยมีการช่วยเหลือจากนายสุฤกษ์ ช่วงเกิดเหตุที่ 3 ระหว่างวันที่ 24 เมษายน 2561 ถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2561 ผู้กระทำผิด 14 รายได้ร่วมกันในการสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายหุ้น ECF โดยมีการช่วยเหลือจากนายสุฤกษ์อีกครั้ง การกระทำของกลุ่มผู้กระทำผิดทั้ง 16 รายเป็นความผิดตามกฎหมาย ซึ่งมีการกำหนดโทษตามมาตรา 2443 1 2 ประกอบมาตรา 2445 และหรือมาตรา 2446 3 ของพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พุทธศักราช 2535 นายสุฤกษ์ซึ่งช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการกระทำความผิดถูกกำหนดโทษตามมาตรา 2443 1 2 ประกอบมาตรา 2445 และมาตรา 315 ของพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คมพ.มีมติให้นำมาตรการลงโทษทางแพ่งมาใช้บังคับกับผู้กระทำความผิดทั้ง 17 ราย โดยมีการกำหนดมาตรการลงโทษทางแพ่งตามจำนวนเงินที่ได้รับหรือพึงได้รับจากการกระทำความผิดและมีการห้ามซื้อขายหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้ารวมถึงการห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหาร มีการกำหนดมาตรการลงโทษทางแพ่งต่อแต่ละรายดังนี้ 1. นางสาวธัญรัตน์ชำระค่าปรับทางแพ่ง 5,379,046 บาท และห้ามซื้อขายหลักทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเป็นเวลา 45 เดือน และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา 90 เดือน 2. นายกิติพัฒน์ชำระค่าปรับทางแพ่ง 1,542,556 บาท และห้ามซื้อขายหลักทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเป็นเวลา 45 เดือน และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา 90 เดือน 3. นายวัลลภชำระค่าปรับทางแพ่ง 38,652,217 บาท และห้ามซื้อขายหลักทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเป็นเวลา 28 เดือน และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา 56 เดือน 4. นายคนึงนิตชำระค่าปรับทางแพ่ง 21,810,201 บาท และห้ามซื้อขายหลักทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเป็นเวลา 22 เดือน และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา 44 เดือน 5. นางวาสนาชำระค่าปรับทางแพ่ง 32,439,901 บาท และห้ามซื้อขายหลักทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเป็นเวลา 31 เดือน และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา 62 เดือน 6. นางสาวทัศนีชำระค่าปรับทางแพ่ง 13,677,611 บาท และห้ามซื้อขายหลักทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเป็นเวลา 28 เดือน และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา 56 เดือน 7. นางสาวสุนีชำระค่าปรับทางแพ่ง 12,029,933 บาท และห้ามซื้อขายหลักทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเป็นเวลา 19.5 เดือน และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา 39 เดือน 8. นายธิติกรชำระค่าปรับทางแพ่ง 51,944,600 บาท และห้ามซื้อขายหลักทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเป็นเวลา 11 เดือน และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา 22 เดือน 9. นายสราวุธชำระค่าปรับทางแพ่ง 14,079,018 บาท และห้ามซื้อขายหลักทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเป็นเวลา 28 เดือน และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา 56 เดือน 10. นางสุจิตชำระค่าปรับทางแพ่ง 7,448,531 บาท และห้ามซื้อขายหลักซอน